ภาวนาแล้วรู้สึกแน่นหัว อันนี้เป็นทรงฌานหรือเป็นขณิกสมาธิหรือเปล่าครับ
หลวงตาเคยพูด
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับเรื่องเล่าขานชาวบ้าน สำหรับวันนี้เราก็จะมาพูดถึง พระสิ้นคิด หรือหลวงตาสินทรัพย์ จรธัมโม พระสิ้นคิด หรือหลวงตาสิน จรธัมโม หลวงตาสินทรัพย์จรธัมโม ประธานที่พักสงฆ์วัดป่าบ่อ น้ำพระอินทร์ บ้างเลินสีดา ตำบลช่องแม็ก อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี เป็นพระสงฆ์ชื่อดังในจังหวัดอุบลราชธานี ชีวิตวัยเด็กของหลวงตาสินทรัพย์จรธัมโม หลวงตาสินทรัพย์จรธัมโม ภูมิลำเนาอยู่ที่บ้านชุมจัง ตำบลชุมจัง อำเภอกุชินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ เกิดมาในตระกูลที่ค่อนข้างยากจน แทบจะเป็นครอบครัวที่ลำบากยากจนที่สุดในหมู่บ้าน หลวงตาสินทรัพย์เป็นลูกชายคนโต จากบรรดาพี่น้องทั้งหมด 4-5 คน โดยพ่อและแม่แยกทางกันอยู่ ขนาดหลวงตาอยู่ในครรภ์ 6 เดือน ออกมาไม่กี่เดือน แม่ก็ไปแต่งงานใหม่ ส่วนพ่อไม่เคยเห็น เลยอยู่กับยาย ยายเอามาเลี้ยงดูแล เติบโตมาด้วยความแร้นแค้น ยากจน จึงไม่ค่อยได้เรียนหนังสือ เมื่ออายุ 7 ขวบ จึงต้องไปทำงานไปหาปูหาปลา มาทำอาหารประทังชีวิต เมื่อตอนเป็นเด็กน้อยใจในโชคชะตา ว่าทำไมคนอื่นมีเพียบพร้อม มีบ้านหลังโต มีเงินซื้อของกิน เสื้อผ้าใหม่ๆสวยๆใส่ ขณะที่หลวงตาเอง รองเท้าแทบไม่มีใส่ ต้องเดินเท้าเปล่า บางครั้งต้องไปเอาที่คนอื่นเขาทิ้งแล้วมาใส่ ชีวิตวัยรุ่น หลวงตาเปิดเผยถึงช่วงเวลาวัยรุ่นว่าไม่เคยมีแฟนเลยสักครั้ง ไม่เคยอกหัก เนื่องจากเจียมตัวว่าฐานะตนยากจน คงไม่มีใครอยากมาใช้ชีวิตลำบากด้วย อายุ 13-14 ปี เป็นเด็กเสิร์ฟน้ำในบ่อน เมื่อมีบ่อนก็มีซ่อง เป็นของคู่กัน และได้ไปทำงานในซ่อง แต่หลวงตาเองไม่เคยทำตัวเหลวไหล แม้รอบตัวจะเป็นที่อโคจร และเต็มไปด้วยอบายมุข แต่ก็เรียนรู้ชีวิตจากสิ่งเหล่านั้น ต้องคดีติดคุกปีพุทธศักราช 2521 เข้าสู่วงการนักเลง หนักขั้นถึงขั้นปล้นจี้ทรัพย์ สุดท้ายไม่รอด โดนรวบที่อำเภอกุชินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ บ้านเกิด ในคดีจับคนไปเรียกค่าไถ่ พ่อแม่ไม่มีเงินประกันตัวสู้คดี เลยต้องติดคุก ตอนนั้นอายุ 15 ปี ศาลตัดสินจำคุก 15 ปี เนื่องจากเป็นคดีอุกฉกรรจ์ แต่ติดคุกจริงๆแค่ 3 ปี เพราะปฏิบัติดีได้รับการอภัยโทษ หลังพ้นคุกปฏิญาณตนว่าจะไม่กลับมาอีกแล้ว อายุ 19 ปี พบรักครั้งแรกกับจิ๋ว สาวรุ่นน้องนอกจากการแนะนำของรุ่นพี่ อยู่ด้วยกันไม่ถึง 5 เดือน ก็เลิกลา เพราะทะเลาะกัน พอเลิกกับแฟน พ่อแม่เลยให้เงินมา 400 บาท เอาติดตัวมาหางานทำที่กรุงเทพมหานคร ในปีพุทธศักราช 2526 เริ่มจากรับจ้างขัดรองเท้าแถวสำโรง สมุทรปราการ ก่อนจะมาล้างจานแถววงเวียนใหญ่ในร้านอาหาร รับหน้าที่เคลียร์กับพวกลูกค้าที่ชอบมาอวดเบ่ง และตามเถ้าแก่ไปไหนมาไหนตลอด พบรักกับภรรยาแถวสวนส้มย่านคลอง 13 ปทุมธานี ซึ่งตอนไปสู่ขอมีเงินติดตัวแค่ 1,100 บาท แต่แม่ยายเรียกเงิน 30,000 บาท ทองคำอีก ตนเลยต้องกลับ เพราะเงินไม่พอ แต่แฟนก็หนีตามกลับมาด้วย จากนั้นจึงพากันไปขอขมา ก่อนที่แม่ยายจะใจอ่อนยอมรับสินสอด 800 บาท และมีลูกด้วยกัน2 คน หันหน้าเข้าสู่เพศบรรพชิต ใช้ชีวิตเรื่อยมา จนเริ่มเกิดคำถามในใจว่า เอาไงกับชีวิตดี กระทั่งปีพุทธศักราช 2542 หลานชายติดยา ครอบครัวเขาอยากจะให้บวช เลยมาขอร้องตนให้ไปช่วยบวชเป็นเพื่อนหลานสัก 3 เดือน แต่วัดนั้นไม่ยอมเพราะชื่อเสียงตนไม่ค่อยดี เลยถูกส่งมาบวชครั้งแรกที่วัดป่ากุงจังหวัดร้อยเอ็ดเมื่อปีพุทธศักราช 2542 ตอนที่เดินเข้ามาฝนวัด ก็รู้สึกเกิดอัศจรรย์บางอย่างในใจ เห็นกิริยามารยาทของพระญาติโยม และความศรัทธาที่มีต่อหลวงปู่เจ้าอาวาส ก็เกิดความสนใจว่าทำได้อย่างไร เมื่อครบ 3 เดือนหลานได้สึก หลวงตาก็เกิดศรัทธา ซึ่งมีบ่อกำเนิดจากความสงสัย ใคร่รู้ อาทิ ทำไมมีพระมากมาย แถมมีพระหนุ่ม ก็อัศจรรย์ตั้งแต่วันที่ไปเห็น ต่อมาได้เห็นกิริยามารยาทของคนที่เคารพศรัทธาพระในวัดก็เริ่มสนใจอยู่ลึกๆ กลางคืนมาเห็นเดินจงกรม มาเห็นหลวงปู่ ทำไมมีคนศรัทธามากมาย ทำให้คนสยบยอมได้ด้วยเหตุนี้ จากตอนแรกว่าจะสึก พอออกพรรษามาหลานสึก หลวงตาสินทรัพย์ก็บอกว่า ท่านเองก็จะสึกเหมือนกัน เสื้อผ้าเตรียมเรียบร้อย แต่พอไปขอหลวงปู่ ปรากฏกลับเดินหนี เข้ากุฏิไม่ยอมรับขัน ธูปเทียนอะไรเลย หลวงตาเผยว่า ไปหลายหนมาก จนตัดสินใจ มีเพื่อนคนหนึ่งบอกถ้าสึกยากเย็นนัก ก็อยู่อีกสักพักก็ได้ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยว ภาษาวัดป่าในสมัยนั้น ธุดงค์เขาจะเรียกไปเที่ยว หลวงตาก็เก็บบริขารและไปธุดงค์กับเขา พอไปทำแล้วก็เกิดรสความสงบ อะไรขึ้นมา กระทั่งกลับมาจำพรรษาอีก1พรรษา กับหลวงปู่ ปรากฏหลวงตาสินทรัพย์กลับมาถูกตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสอีก ทำให้ไปไปมามา ปัจจุบันจึงบวชมาแล้วกว่า10 ปี รสแห่งธรรม รสแห่งความสงบ เมื่อจิตมันเคยได้รับแล้ว มันก็จะไม่เสื่อมคลาย ถึงแม้จะเป็นนิดหน่อยก็ตาม หลวงตาสินทรัพย์ระบุ โดยหลวงพ่อเผยหลังจากเป็นพระลูกวัดมาเป็นระยะหนึ่ง ปีพุทธศักราช 2557 ก็ตัดสินใจแยกออกมา เริ่มเปลี่ยนมาใช้ชื่อ พระสิ้นคิด เข้าไปอยู่ในป่า3 ปี อยู่คนเดียว เรียนรู้อานาปานสติ อยู่ 3-5 ปี เลยมาสร้างวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ ปัจจุบันนี้เอง สำหรับหลวงตาสินปัจจุบัน อายุพรรษา 61 พรรษา ประธานที่พักสงฆ์ป่า บ่อน้ำพระอินทร์ จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีฉายาว่า พระสิ้นคิด เป็นพระที่โด่งดังอย่างมากในโซเชียล มีสไตล์การเทศน์ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว โดยใช้ภาษาบ้าน เรียบง่าย แทรกอารมณ์ขันเข้าไปในการเทศน์ โดยทำให้ผู้ฟังไม่รู้สึกเบื่อเลย นอกจากนี้เอง ยังมีการนำเอาประเด็นทางสังคมที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน มาเชื่อมโยงกับหลักธรรมคำสั่งสอน ทำให้ธรรมะดูทันสมัย สอดคล้องกับวิถีชีวิตของคนในยุคใหม่ในปัจจุบัน สำหรับวันนี้ เรื่องเล่าขานชาวบ้าน ขอขอบคุณ ผู้รับชมและรับฟังทุกท่าน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกผมและทีมงาน ได้ทำคลิปสนุกๆออกมาให้รับชมและรับฟังกันอีกนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ